ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัสมิกแสงปั่นสล็อตกันทุกคนนี้อยู่กับจารย์พีตีมือแตกวันนี้อยู่ในเกม Crypto Gold นะไม่เคยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่เคยลงเล่นมั้งอันเนี้ย มาวันนี้มาที่ทุนน้อยนะเกมไม่เคยเล่นด้วย มา แป๊บหนึ่งจานปรับใหม่แป๊บ มา bet ก่อนเลย3 บาท30หมุนมา ไม่ต้องเปิดเทอร์โบก่อนนะรอบแรกเนี่ยไม่ต้องเปิดเทอร์โบก่อน ไปหมุนไป หมุนไปหนอ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่ล้างหน้า bet นะ ยังไงวาย วาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้มันหมุนไป คิวสวยมา16หมุน16หมุนเดี๋ยวเราจะไป bet ล้างหน้าเกมนะ ไปสวย คิวเอ้ยได้เอสวยงามกำไรมาแล้วนะ กำไรมาแล้วมา84 บาท มา โอ้โหฟรีเกม ขาดไปตัว โอ้ยยังไง ยังไง โอ้โหไม่เข้าให้จานเว้ยฟรีเกม โอ้ยเงียบ หมาผ่านเขียว K กับ A โอ้ได้ Y เรียง เรียบร้อยจ้าแถวหนึ่งอะไรก็ได้แตกหมดจ้า มาอีก113สวยงาม Y เขียวเต็มหน้ามาอีกจ้าโอ้โห เขียวอีก Y สวยงาม Y โบ แตกน้อยแต่ก็แตกนะจ๊ะมา142 บาทมา สวยงามสวยงามสวยงาม มาอีก2หมุนเดียวจะข้ามสูตรไป เบ็ดหนัก ถ้ามันล้างหน้าเบ็ด ไป ล้างไปล้างไป ให้มันล้างไปก่อนให้มันล้างหน้าไปก่อน โอ้โห ไม่มีตัวไหล โอ้ไม่มีตัวจ่ายไม่มีตัวจ่าย ไปอีก เค โอ้ได้10อยู่ แต่เราได้ เท่าไหร่หรือเสียเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ต้องสนนะเพราะเราล้างหน้าเบ็ดไป ผมล้างแบบธรรมดาไม่ต้องฟรีเกมหรอก ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมในกลุ่มแจกเครดิตฟรี50กับกิจกรรมตอบโค้ดลับ ดูในคลิปนะอย่ากอคลิปนะแล้วจารย์พูดโค้ดลับว่าอะไรแล้วมาเจอกันในกลุ่ม ลิงก์กลุ่มลิงก์ที่ต่อจารย์จะปักหมุดไว้ด้านล่างนะจ๊ะ เข้ามากันได้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ มา สวย สวย สวยงาม สวยงามสวยงาม ไปล้างหน้าเบ็ดไปล้างหน้าเบ็ดไป โอ้โห โอ้โห มาล้างมาแล้ว อันนี้จะกลับกันนะล้างปุ๊บ ใส่ราคาเลย ไป มันต้องมี สักช็อต ต้องมีสักช็อตมา สวย วาย สวยงามจ้าวายได้เจกับคิว คิวแตกเป็นวายต่อ มาคิวต่อมาจ้าวาย มาน้อยแต่มานะ พอ8ปุ๊บอาจารย์จะขึ้นเป็น10เลย จะให้เด็กมันดู จะให้เด็กมันดู โอ้โห158ดอกนี้ สวย สวยงาม สวยงามมาอีก170 บาท อาจารย์ลืมเปิดเทอร์โบนี่หว่าตอนนี้ต้องมาเปิดเทอร์โบ มาสัก13หมุน13หมุนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเบ็ดไปเลย เฮ้ยมันไม่แตกเลยว่ะทำไมเกมนี้มันยากจังวะ โอ้โห โอ้โห ไอ้เขือ กำไรหายหมดเลย มา10วัดใจไปเลย เหลือ10 บาท อ้าว มา โอ้ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งเข้า free game เสียหายไปหลายบาทแล้ว ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดเข้ามาในกลุ่มกันนะ กลุ่มเขาฟรีจ้า มา ลิงก์ปักหมุดจารย์จะปักไว้ด้านล่างนะหรือใครอยากได้ bonus time เวลาดีๆแบบจารย์พีเล่นก็ ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะโอ้ย890 บาทมาแล้วคูณ5โอ้ เอวาย สวย สวยงามสวยงามมาเงินรางวัล super mega มา โอเค สวย สวยสวยสวย โอ้ยหมุนนานอีกแล้วหมุนนานอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวจะขอกินน้ำแป๊บนึงคอแห้ง อือหือ วายมาอีก468 bet 10 บาทนะเหลือเชื่อ bet 10 บาทนะเหลือเชื่อคูณอีก มา โอ้โห มาสุดยอด อาจารย์จะมาแจก bonus time นะวันนี้ในกลุ่มนะ คูณไปคิ้วสวยงาม ได้วายช่อง3สวยงาม โอ้โหเซฟทองเซฟทอง อยากได้เซฟทองว่ะ โอ้โหเซฟทองไม่แตกว่ะ น่าจะได้เยอะนะถ้าเกิดได้เซฟทองเนี่ย มา สวยงาม สวย มาหมุนสุดท้าย โอ้โห หมุนสุดท้ายไม่เข้ามา10หมุนฟรีได้เงิน 2,398 บาท จัด bet ยี่เลย ทุนมาเยอะแล้วขอ bet หนักๆไปเลย ถ้าเกิด free game เข้ามาก็ปาฏิหาริย์เลยนะโอ้โชคดีจัด แต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ free game เข้า เพราะจารย์ test ดูมาก่อนแล้วเรื่องเวลา bonus time เนี่ย หมาขุดเหมือง10ขุดเหมืองเอ้ยได้คิวหวายช่อง3โอ้โหผู้ชายหมวกทอง หมวกเหลืองเต็มเครื่อง 2,576 ว่าแล้วมันต้องได้เยอะ สัญลักษณ์มันลงมาอย่างนี้ หมาเขียวปัดเลยมา โอ้โห 2,618 คนรับวันนี้นะ คนรับวันนี้ จานพีขุดเหมืองจานพีขุดเหมือง คนรับ มาเค สวยงาม หมา คิวสวย สวยครับผม โอ้โห 2,800 ดอกนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห 7,497 บาทนะโหแค่นี้อิ่มเลยนะ อ่ะสำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะโอ้โหนี้ทุน250นี่ได้โอ้โห10 เท่า20 เท่านะเกือบ30 เท่าเลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้เธอหวานเจี๊ยบอ่ะสำหรับวันนี้จารย์พีต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะส่วนนี้ต้องขอตัวลาก่อนบุยบุย